นายกอิงแพทองธารชินวัตรเปิดใจในงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนเนื่องในโอกาสปีใหม่ค่ะโดยนอกจากจะขอให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วบางช่วงบางตอนนะคะเธอยังได้บอกถึงอุปนิสัยของเธอค่ะว่าตนเองนั้นอาจจะดูโผงผางพูดตรงเสียงดังแต่ไม่ได้คิดร้ายกับใครถ้าไม่ชอบหรือไม่แฮปปี้ก็บอกไปแล้วและยังกล่าวติดตลกด้วยนะคะว่าหน้าตนอาจจะเหลี่ยมบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมมากมายและขอให้มีพลังบวกแบบนี้ไปเยอะๆแต่เธอเองนั้นก็ไม่พร้อมจะบวกกับใครค่ะนั่นก็เป็นข้อความนะคะที่นายกอิงสื่อสารไปยังสื่อทำเนียบรัฐบาลค่ะโดยที่ก่อนหน้านี้นะคะนายกอิงเพิ่งจะให้สัมภาษณ์โดยท่าทีที่ค่อนข้างจะดุดันทีเดียวค่ะนะคะโดยเป็นกรณีที่นักข่าวเนี่ยเข้าไปถามถึงนักวิชาการค่ะปรามาสนายกอิงที่จะนั่งหัวโต๊ะปราบปรามผู้มีอิทธิพลในปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ทำให้นายกอิงเนี่ยสวนกลับไปเลยนะคะว่านักวิชาการปรามาสนายกที่จะนั่งหัวโต๊ะปราบผู้มีอิทธิพลปรามาสนายกทำไมทำไมไม่ปรามาสผู้มีอิทธิพลอันนี้แค่เริ่มต้นก็ผิดแล้วท่าทีของนายกอิงที่ดูดุดันเนี่ยนะคะก็มีการเชื่อมโยงไปถึงอุณหภูมิทางการเมืองค่ะในบรรยากาศที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเองนะคะก็อยู่ระหว่างการเดินสายไปปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่เชียงใหม่ค่ะซึ่งที่นั่นนี่ก็เรียกได้ว่านะคะคุณทักษิณแม้จะอู้กำเมืองนะคะพูดภาษาถิ่นซึ่งก็ดูนิ่มนวลนะคะแต่ว่าเนื้อหานั้นนะคะค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะเช่นที่บอกว่าตอนนี้นะคะใครแรงมาก็จะแรงไปค่ะตอนนี้ไม่หมูแล้วนะคะแล้วก็ออกอาการหงุดหงิดทีเดียวค่ะนะคะถ้อยคำเนี่ยก็เหมือนจะรำคาญเต็มทนนะคะประมาณว่าอะไรนักหนาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะฟ้องกลับบรรดาพวกที่ด่าเขาเหมือนกันนะคะรวมทั้งเนี่ยนะคะผู้ที่ด่าเขาเนี่ยคุณทักษิณก็ใช้คำค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะบอกว่าเป็นพวกที่เห่าอยู่นั่นนะคะส่วนคู่แข่งในสนามเลือกตั้งอย่างพรรคประชาชนก็ไม่รอดค่ะถูกคุณทักษิณวิจารณ์นะคะว่าพูดเก่งแต่ทำไม่เป็นค่ะและก็ยังบอกอีกนะคะว่าพรรคประชาชนนั้นมีโอกาสสูงค่ะที่จะเป็นฝ่ายค้านไปตลอดที่สำคัญค่ะสัญญาณของคุณทักษิณน่าสนใจค่ะบอกว่าตอนนี้นะคะเรารำวงมาเยอะแล้วถึงเวลาต้องชกได้แล้วนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนายกได้แค่3เดือนก็โดนด่าทุกวันส่วนใหญ่ก็เป็นขาประจำด่าได้ด่าไปแต่อย่าแหลมมาแล้วกันเราเอาจริงบ้างแล้วค่ะนั่นจึงไม่แปลกค่ะที่จะมองได้ว่าวาทกรรมดูเดือดเลือดพล่านของคุณทักษิณนะคะรวมทั้งท่าทีดุดันของนายกอิงสะท้อนถึงสถานะที่พวกเขาอึดอัดคับข้องใจ ต่อการล้อมกรอบของขั้วตรงข้ามค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าการที่เดินสายออกไปนะคะ ปราศัยหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่ต่างๆของคุณทักษิณนั้นนะคะ ย่อมไม่ได้มุ่งหวังผลในชัยชนะของการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว แต่สะท้อนยุทธศาสตร์ในการที่จะสื่อสารค่ะ และก็เอาคืนโชว์เหนือไปถึงฝ่ายตรงข้ามด้วยค่ะ